การไก่ทอดนะครับผมเขาเอาไก่แบบไก่ทอดสไตล์ไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินลงเที่ยวในอเมริกาครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ Del Rancho นะครับผมเป็นห้องอาหารนะครับผมใหญ่มากๆเลยครับทุกคนที่เห็นเมื่อกี้นะครับผมก็อิ่มเลยครับวันนี้อิ่มมากๆเลยครับผมกินชิ้นหนึ่งเนี่ยเอามาทำเป็นเอาเนื้อมาทอดสไตล์ไก่ทอดอะไรประมาณนี้ครับ Chicken Fry Sandwich ก็เป็นแซนด์วิชที่มากๆเลยนะครับ Chicken Fry Steak Sandwich ครับผมก็ขอขอบต้องรีดเลยนะครับผมต้องรีดน้ำหนักเลยนะครับผมใครที่ไปเที่ยวเรือสำราญนะครับทุกคนเลยนะครับผมลงมาก็น้ำหนักขึ้นทุกคนเลยนะครับผมเพราะว่าใหญ่มากๆเลยครับทุกคนที่เห็นเมื่อกี้นะครับผมก็อิ่มเลยครับวันนี้อิ่มมากๆเลยครับผมกินชิ้นหนึ่งนี่ต้องทานให้คุ้มประมาณนั้นนะทานบุฟเฟ่อะไรเงี้ยนะครับเรือสำราญอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องทานให้คุ้มใช่ไหมครับเพราะเราเสียตังค์ไปแล้วประมาณนี้นะใหญ่มากๆเลยครับทุกคนที่เห็นเมื่อกี้นะครับผมก็อิ่มเลยครับวันนี้อิ่มมากๆเลยครับผมกินชิ้นหนึ่งนี่สไตล์นะครับผมแซนด์วิช beef sandwich นะครับเขาฝรั่งเขาจะเรียกว่า Chicken Fry Sandwich แต่ว่าเป็นเนื้อนะครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินลงเที่ยวในอเมริกาครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ Del Rancho นะครับผมเป็นห้องอาหารนะครับผมนี่คือแบบอิ่มมากๆเลยครับผมเพราะว่าก็จะมี double แป้งนะครับผม double แป้งครับ double แป้งครับผม <laughs> ก็จะมีมากๆเลยนะครับ Chicken Fry Steak Sandwich ครับผมก็ขอขอบฉะนั้นเนี่ยก็คือผมก็อาจจะงงนะครับตอนแรกเนี่ยว่าคืออะไรกันแน่นะครับผมท้ายที่สุดผมก็เข้าใจนะครับว่าคือมันเป็นสไตล์กันนะครับกินเพื่ออยู่ครับผมก็ทานเพื่อให้อยู่ท้องแค่นั้นเองครับผมก็นอกจากเราจะไปเสียตังค์แล้วก็การไก่ทอดนะครับผมเขาเอาไก่แบบไก่ทอดสไตล์ไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินลงเที่ยวในอเมริกาครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ Del Rancho นะครับผมเป็นห้องอาหารนะครับผมสไตล์นะครับผมแซนด์วิช beef sandwich นะครับเขาฝรั่งเขาจะเรียกว่า Chicken Fry Sandwich แต่ว่าเป็นเนื้อนะครับทุกคนทำให้ผมเนี่ยอิ่มมากเลยครับผมรู้สึกมากๆเลยนะครับ Chicken Fry Steak Sandwich ครับผมก็ขอขอบคือแบบอิ่มมากๆเลยครับผมเพราะว่าก็จะมี double แป้งนะครับผม double แป้งครับ Double แป้งครับผม <laughs> ก็จะมีพอประทังชีวิตไปวันๆนะครับทุกคน คราวนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชนะครับ ก็จะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ตามห้องอาหารแต่ละวันครับผมวันนี้ก็จะเป็นคิวของเป็น Sorry Milkshake สั่งมิลเชคมาสั่งชาหวานมาอะไรเงี้ยมันกลัวว่ามันเยอะเกินไปนะครับ สำหรับการประทังชีวิตไปวันๆแป้ง ก็จะมีแป้งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแป้ง bun แป้งแซนด์วิชเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะมีข้างในก็จะชุบแป้งอีกครั้งหนึ่งครับผมเป็น Sorry Milkshake สั่งมิลเชคมาสั่งชาหวานมาอะไรเงี้ยมันกลัวว่ามันเยอะเกินไปนะครับ สำหรับการประทังชีวิตไปวันๆขอบคุณทุกท่านมากครับที่ให้กำลังใจรับชมรับฟังครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีโฆษณาก็ชมให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ ฉะนั้นเนี่ยก็คือผมก็อาจจะงงนะครับ ตอนแรกเนี่ยว่าคืออะไรกันแน่นะครับผม ท้ายที่สุดผมก็ เข้าใจนะครับว่าคือมันเป็นสไตล์ สไตล์นะครับผมแซนด์วิช beef sandwich นะครับ เขาฝรั่งเขาจะเรียกว่า chicken fry sandwich แต่ว่าเป็นเนื้อนะครับทุกคน เป็น sorry milkshake สั่ง milkshake มาสั่งชาหวานมาอะไรเงี้ยมันกลัวว่ามันเยอะเกินไปนะครับ สำหรับการประทังชีวิตไปวันๆ ต้องทานให้คุ้มประมาณนั้นนะทานบุฟเฟ่อะไรเงี้ยนะครับเรือสำราญอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องทานให้คุ้มใช่ไหมครับเพราะเราเสียตังค์ไปแล้วประมาณนี้นะมากๆเลยนะครับ Chicken Fry Steak Sandwich ครับผม ก็ขอขอบพอประทังชีวิตไปวันๆนะครับทุกคน คราวนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชนะครับก็จะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับตามห้องอาหารแต่ละวันครับผมวันนี้ก็จะเป็นคิวของ พอประทังชีวิตไปวันๆนะครับทุกคน คราวนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชนะครับก็จะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับตามห้องอาหารแต่ละวันครับผมวันนี้ก็จะเป็นคิวของ ฉะนั้นเนี่ยก็คือผมก็อาจจะงงนะครับตอนแรกเนี่ยว่าคืออะไรกันแน่นะครับผม ท้ายที่สุดผมก็ เข้าใจนะครับว่าคือมันเป็นสไตล์ ทำให้ผมเนี่ยอิ่มมากเลยครับผมรู้สึกการไก่ทอดนะครับผม เขาเอาไก่แบบไก่ทอดสไตล์ไก่ทอดอะไรอย่างนี้ได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อไปครับผม ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆครับนอนหลับฝันดีนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับผมสุดยอดครับผม สวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินลงเที่ยวในอเมริกาครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ เดลรันโชนะครับผมเป็นห้องอาหารนะครับผม สวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินลงเที่ยวในอเมริกาครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ เดลรันโชนะครับผมเป็นห้องอาหารนะครับผมเนี่ยเอามาทำเป็น เอาเนื้อมาทอดสไตล์ไก่ทอดอะไรประมาณนี้ครับ Chicken Fry Sandwich ก็เป็นแซนด์วิชที่ ค่าเรือสำราญนั่นคือรวมถึงอาหารแล้วครับผม นั่นก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับผมในการเที่ยวเรือสำราญนะครับทุกคน
เราก็ทานปกตินะครับทุกคนทาน
นี่คือแบบอิ่มมากๆเลยครับผมเพราะว่าก็จะมี double แป้งนะครับผม double แป้งครับ double แป้งครับผม <laughs> ก็จะมีค่าเรือสำราญนั่นคือรวมถึงอาหารแล้วครับผม นั่นก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับผมในการเที่ยวเรือสำราญนะครับทุกคน
เราก็ทานปกตินะครับทุกคนทาน
นี่คือแบบอิ่มมากๆเลยครับผมเพราะว่าก็จะมี double แป้งนะครับผม double แป้งครับ double แป้งครับผม <laughs> ก็จะมีไปมากๆเลยนะครับ Chicken Fry Steak Sandwich ครับผม ก็ขอขอแป้ง ก็จะมีแป้งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแป้ง bun แป้งแซนด์วิชเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะมีข้างในก็จะชุบแป้งอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ พอหลังจากที่เราลงจากเรือนะครับ น้ำหนักขึ้นนะครับผม <laughs> เป็น sorry milkshake สั่งมิลเชคมาสั่งชาหวานมาอะไรเงี้ยมันผมว่ามันเยอะเกินไปนะครับสำหรับการประทังชีวิตไปวันๆนะครับ กินเพื่ออยู่ครับผมก็ทานเพื่อให้อยู่ท้องแค่นั้นเองครับผม ก็นอกจากเราจะไปเสียตังค์แล้วก็ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเฉินลงเที่ยวในอเมริกาครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมาที่เดลรันโชนะครับผมเป็นห้องอาหารนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับที่ให้กำลังใจรับชมรับฟังครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีโฆษณาก็ชมให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ ต้องรีดเลยนะครับผมต้องรีดน้ำหนักเลยนะครับผม ใครที่ไปเที่ยวเรือสำราญนะครับ ทุกคนเลยนะครับผมลงมาก็น้ำหนักขึ้นทุกคนเลยนะครับผมเพราะว่าได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆครับ นอนหลับฝันดีนะครับ ทุกคนบ๊ายบายนะครับผมสุดยอดครับผม ค่าเรือสำราญนั่นคือรวมถึงอาหารแล้วครับผม นั่นก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับผมในการเที่ยวเรือสำราญนะครับ ทุกคน
เราก็ทานปกตินะครับทุกคนทาน
ต้องรีดเลยนะครับผมต้องรีดน้ำหนักเลยนะครับผม ใครที่ไปเที่ยวเรือสำราญนะครับ ทุกคนเลยนะครับผมลงมาก็น้ำหนักขึ้นทุกคนเลยนะครับผมเพราะว่าไปมากๆเลยนะครับ Chicken Fry Steak Sandwich ครับผม ก็ขอขอบเดรันโชแซนด์วิชนะครับผมขอบคุณเดรันโชนะครับที่ให้ถ่ายทำได้นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผมเป็นเขาเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมอร่อย ต้องทานให้คุ้มประมาณนั้นนะทานบุฟเฟ่อะไรเงี้ยนะครับเรือสำราญอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องทานให้คุ้มใช่ไหมครับเพราะเราเสียตังค์ไปแล้วประมาณนี้นะมากๆเลยนะครับ Chicken Fry Steak Sandwich ครับผม ก็ขอขอไปสไตล์นะครับผมแซนด์วิช beef sandwich นะครับเขาฝรั่งเขาจะเรียกว่า Chicken fry sandwich แต่ว่าเป็นเนื้อนะครับทุกคน เดรันโชแซนด์วิชนะครับผมขอบคุณเดรันโชนะครับที่ให้ถ่ายทำได้นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผมเป็นเขา เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมอร่อยการไก่ทอดนะครับผมเขาเอาไก่แบบไก่ทอดสไตล์ไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย ค่าเรือสำราญนั่นคือรวมถึงอาหารแล้วครับผม นั่นก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับผมในการเที่ยวเรือสำราญนะครับทุกคน
ถ้าเราอยู่บ้านเราก็ทานปกตินะครับทุกคนทาน
การไก่ทอดนะครับผมเขาเอาไก่แบบไก่ทอดสไตล์ไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยการไก่ทอดนะครับผม เขาเอาไก่แบบไก่ทอดสไตล์ไก่ทอดอะไรอย่างงี้คือแบบอิ่มมากๆเลยครับผมเพราะว่า ก็จะมี double แป้งนะครับผม double แป้งครับ double แป้งครับผม <laughs> ก็จะมี ต้องทานให้คุ้มประมาณนั้นนะทานบุฟเฟ่อะไรเงี้ยนะครับเรือสำราญอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องทานให้คุ้มใช่ไหมครับเพราะเราเสียตังค์ไปแล้วประมาณนี้นะการไก่ทอดนะครับผม เขาเอาไก่แบบไก่ทอดสไตล์ไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยมากๆเลยนะครับ